สวัสดีค่ะนุ้ยเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการมีผิวดีนะคะ แต่งหน้ายังไงก็เป๊ะปังเป๊ะปังนะคะ คือนุ้ยจะสื่อว่าการที่เรามีผิวที่ดีผิวที่สวยเนี่ยแต่งหน้ายังไงก็ออกมาดูดีจริง ๆ แต่เอาจริงๆนะที่ยากเนี่ยคือการที่เราจะมีผิวที่เนียนสวยเนี่ยแหละเพราะว่าอะไร เพราะว่าดูอากาศบ้านเราดิ แดดแรงมากนะคะ การที่เราจะมีผิวที่เนียนสวยไร้รูขุมขนไร้รอยสิวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียว จริงๆ รวมถึงตัวนุ้ยเองได้แหละ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสิวเยอะมาก พอสิวหายเนี่ยผิวมันก็เหมือนกับโดนถูกทำลายมาอะไรประมาณนี้ แล้วโดยส่วนตัวผิวนุ้ยเองเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวไวต่อสภาพแวดล้อมมาก ไปเจอแดด เจอลม เจอฝน เจอฝุ่น คือหน้าก็จะแย่ไวมากเลย การที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ดีนะคะ แล้วก็ที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่มันยังไม่ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราอยากจะมีผิวที่ดีนะคะ คือเราทาครีมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ จากภายในออกมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมารีวิวอาหารเสริมกันอีกแล้วนะคะได้ห่างหายจากการรีวิวอาหารเสริมไปสักพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ นานมากเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้เปลี่ยนอาหารเสริมที่ทานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอดีได้ลองของใหม่นะคะ เพราะว่าได้ยินมาว่าตัวนี้เนี่ยโอเคเลยทานแล้วเห็นผลแล้วก็อร่อยด้วยนะคะนุ้ยสนใจตรงที่มันอร่อยนี่แหละ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันรีวิวฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะนี่ เป็นของ Vanderveer Skin นะคะอ่านถูกเปล่าไม่รู้ Vanderveer Skin ถ้าพูดถึงเรื่องความประทับใจแรกเลยเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ทานแล้วอร่อยมากทานแล้วแบบเหมือนขนมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันก็เสียอย่างนะคะ ตรงที่เราต้องห้ามใจนิดนึงว่าไม่ให้กินต่อจนหมดกล่องภายในวันเดียว มันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวนุ้ยจะมาอ่านสรรพคุณนะคะ ที่ทางแบรนด์เขาเคลมไว้ให้ฟังกันนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าคุณสมบัติหลักๆนะคะ คือการที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวเนียนกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น โดยที่อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ไม่มีกลูต้านะคะ แล้วก็ไม่มีคอลลาเจน หลายๆ คนอาจจะงงว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไม่มีกลูต้าไม่มีคอลลาเจนแล้วมันทำให้ผิวของเราขาวขึ้นได้ยังไงนะคะ ก็คือเขาใช้หลักการที่ว่าปกติแล้วอาหารเสริมที่มีกลูต้าหรือว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะเป็นอาหารเสริมที่มีโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเลยไม่มีกลูต้าแล้วก็คอลลาเจน มันทำให้โมเลกุลของอาหารเสริมตัวนี้นะคะ มันเล็กแล้วมันก็สามารถที่จะดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างเต็มที่ แล้วมันก็จะเห็นผลได้เร็วกว่า แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดสิวลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ ลดริ้วรอยชะลอวัย แล้วก็ทำให้หน้าเด็กเป็นไง มีอีกไม่หมดช่วยเรื่องของการต้านแสงแดดได้ด้วยนะคะ ได้ทั้ง UVA UVB เลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนละเอียดดูไม่โทรมนะคะ อันนี้คือเป็นสรรพคุณที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะคะ มาดูส่วนผสมกันต่อเลยดีกว่า กล่องนี้นะคะเขาเป็นส่วนผสมจากวิตามินออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะโดยที่ส่วนผสมหลักนะคะเขาเป็น SOD ที่สกัดมาจากเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศสเขามีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะโดยที่ตัวนี้เนี่ยเขามีผลการวิจัยผลการรับรองมาจากหลากหลายสถาบันเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในขณะนี้นะคะน่าสนใจมากเลยส่วนผสมตัวอื่นๆนะคะก็มี rosehip นะคะมี white strawberry นะคะพวกนี้เนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใสเนียนละเอียดมีวิตามินซีสูงประมาณนั้นนอกจากตัว rosehip แล้วก็ white strawberry เนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยอีกเป็น10อย่างเลยนะคะตามหลังกล่องนี้เลยเห็นไหมเอ่ยอ่านให้ฟังดีกว่า citrus bioflavonoid สารสกัดจากใบแปะก๊วยมี acerola cherry กรด alpha lipoic ตัวกรด alpha lipoic นี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวช่วยให้สิวดีขึ้นได้ด้วยนะคะแล้วก็มีพวกสารสกัดจากทับทิมเปลือกสนเมล็ดองุ่นไลโคปีนวิตามินซีเป็นสารสกัดที่ดีต่อผิวของเราทั้งนั้นเลยนะคะนอกจากดีต่อผิวเนี่ยพวกนี้นะคะก็ยังดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะโดยที่อย่างที่บอกไปคือไม่มีกลูต้าแล้วก็ไม่มีคอลลาเจนนะคะทำให้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีนั่นเองนะคะมาดูที่วิธีทานกันดีกว่าเนาะเหลือ2ซองสุดท้ายนะคะสำหรับกล่องนี้จะมาทานให้ดูเลย นี่วิธีทานนะคะคือเขาเป็นผงเอาไว้อมใต้ลิ้นนะคะแล้วก็ให้มันดูดซึมผ่านใต้ลิ้นของเรานะคะที่มีเส้นเลือดมากมายตรงนี้ค่อยๆเทใส่ปากไปทีละนิดนะคะแล้วก็ค่อยๆให้มันละลาย นุ้ยทานปกตินะคะนุ้ยจะทานวันละ1ซองตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ทานเลยนะคะก็ผลการทานของนุ้ยนะคะก็คือช่วงนี้นะคะนุ้ยนอนดึกมากคือแบบนอนแบบตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลานอนดึกขนาดนี้นะคะผิวจะแบบแย่มากคือแบบจะสิวขึ้นจะผดขึ้นจะหน้าดูแบบหมองลงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนุ้ยทานตัวนี้แล้วก็ไม่โทรมเลยอะไม่โทรมขนาดนั้นคือแบบเหมือนปกติเลยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องรอยสิวก็คือหายไวขึ้นนะคะรอยแผลจากสิวอะไรเนี้ยก็ดีขึ้นไวอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความขาวเนี่ยนุ้ยอาจจะบอกได้ยากเพราะว่านุ้ยเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามันขาวขึ้นหรือเปล่าแต่เท่าที่สังเกตได้นะคะก็คือว่าวันไหนที่ไปตากแดดมาหรือว่าวันไหนที่ขับรถไปต่างจังหวัดนะคะปกติแล้วเนี่ยผิวจะคล้ำลงคืออย่างเห็นได้ชัดเลยขับรถเนาะคือแบบฟิล์มค่อนข้างใสนะคะทุกครั้งที่ขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยก็คือผิวจะคล้ำทุกครั้งนะคะแต่ว่าคือช่วงนี้ปกติเลยไม่ได้คล้ำลงแต่อย่างใดนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะในระยะเวลาที่นุ้ยทานมาไม่นานมาก แต่ผลลัพธ์ก็คือค่อนข้างเห็นผลแล้วก็โอเคเนาะและสุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากไว้นะคะสำคัญมาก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 นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมีผิวสวยผิวดีนะคะสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้ผิวเราดีขึ้นขาวขึ้นเนี่ยคือการทาครีมกันแดดทุกวันการทาครีมกันแดดเนี่ยมันช่วยมากเพราะว่าแดดบ้านเราเนี่ยแรงมากนะคะก็อย่างที่เห็นคือนี่คือผลของการทาครีมกันแดดมาเป็น10 ปีนะคะแล้วยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวสวยทาครีมกันแดดทุกวันย้ำๆเลยนะคะน้องๆทั้งหลายทั้งแหล่นะคะคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีกอะคิดไม่ออกแล้วอะอยากจะดูคลิปอะไรนะคะก็สามารถนำเสนอมาได้เลยนะคะที่คอมเมนต์ใต้ YouTube หรือว่าในแฟนเพจก็ได้เนาะไปแล้วบ๊ายบาย